อ้าวดู ช่างทำไปได้ ใบอนุญาตขับขี่ท่านได้แต่ใดมาจึงไม่รู้ว่าผิดถูกเป็นอย่างไร การขี่พาผู้โดยสารมาเสี่ยงตัดขึ้นสะพานแบบนี้เห็นทีจะไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยผู้รับผิดชอบดูเอาว่าใครเป็นใครเรียกไปปัดฝุ่นอบรมกันบ้างก็จะดีนะ ที่เห็นอยู่เนี่ยที่สะพานสูงบางซื่อเขตบางซื่อท้องที่รับผิดชอบของสถานีตำรวจนครบาลเตาปูน ท่านก็ช่วยจับมาขัดจัดระเบียบอีกนิดก็จะดีว่าแต่ละวินที่วิ่งกันอยู่เนี่ยช่างสร้างความหวาดเสียวเลี้ยวตัดหน้ารถที่วิ่งลงสะพานมาไม่เคารพกฎกติกาจะพาให้เพื่อนร่วมทางเดือดร้อนที่ซ้อนท้ายอยู่เนี่ยเขาจะไปทำงานนะครับ ดูนั่นมาจอดมาจอกันเป็นขโยงจอมโกงจอมปาดขาดระเบียบกันจริงๆ หาทางหาที่กลับรถใหม่เถอะครับจะได้เสียวน้อยกว่านี้เรื่องระเบียบระบบอื่นๆเขาก็จัดให้แต่เรื่องวินัยมันอยู่ที่ตัวท่านเอง การกลับรถแบบนี้แต่ละครั้งคนซ้อนมีลุ้นว่าจะไปรอดปลอดภัยไหมเนี่ย เห็นภาพแบบนี้ผู้รับผิดชอบจะปล่อยไปนานแค่ไหนหรือว่าตรงนี้ยังมีเหลือไว้ให้คนที่ไม่มีระเบียบวินัยจองกันได้อีก อุบัติเหตุเกิดง่ายถ้าไร้วินัยกันอย่างนี้ เนี่ยค่าโดยสารก็เสียแล้วยังต้องมาแถมให้เสียวกันอีกหรือก็ต้องขอร้องท่านพี่ที่ขี่มอเตอร์ไซค์รับจ้างควรยึดกฎกติกาจราจรไว้บ้างอย่าลืมนะครับว่ารถบ้านเราเกิดใหม่ทุกวันถ้าต่างคนต่างขับรถสเปะสปะไร้กฎกติกาในอนาคตข้างหน้าอุบัติเหตุคงเกิดได้ทุกชั่วโมงเป็นแน่แท้เคารพกฎรักระเบียบมีวินัยประเทศไทยเจริญ ท่านสามารถร้องเรียนผู้ทำผิดได้ที่ธานินสามสีเบอร์โทร 0918062404 0866154106 หรือที่อีเมลอย่าทำ tv@gmail.com และที่ Facebook/ อย่าทำทีวี